รอยคีน อดีตกัปตันทีม จอมโหด ของแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด ออกโรงชมค็อบบี้ ไมนู นักเตะดาวรุ่งของ ปีศาจแดง ว่าโชว์ผลงานได้อย่างสุดยอด โดดเด่นในเกมที่เอาชนะเอฟเวอร์ตัน 3-0 การได้รับคำชมจากตำนานอย่างรอยคีน ถือเป็นเกียรติอย่างมากสำหรับค็อบบี้ ไมนู นักเตะดาวรุ่งของแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด ผลงานของเขาในเกมที่ได้ลงเล่นตัวจริง นัดแรกในพรีเมียร์ลีก และทำได้ดีถึงขนาดที่ทำให้คีนมองเห็นศักยภาพ และแสดงความชื่นชมนั้น เป็นสิ่งที่ยืนยันถึงความสามารถและศักยภาพของเขาในเวทีฟุตบอลระดับสูง การเล่นของไมนูที่ทั้งมีความสามารถในการควบคุมเกม การตัดสินใจที่ดี และการแสดงออกที่กล้าหาญทำให้เขาเป็นตัวอย่างที่ดีสำหรับนักเตะดาวรุ่งอื่น ๆ และเป็นสัญญาณที่ดีต่ออนาคตของทีมแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด หากเขาสามารถรักษามาตรฐานการเล่นและพัฒนาต่อไปได้อย่างต่อเนื่อง